ใครที่มองหาเลสนะครับเลสสวยๆลายธงชาติสักเส้นหนึ่งวันนี้ผมแนะนำครับ เป็นรุ่นเจ้าพระยามหาเศรษฐีหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโม แห่งวัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับ รุ่นเจ้าพระยามหาเศรษฐีเป็นองค์พญาครุฑคู่นะครับซ้ายขวานะครับตรงกลางก็เป็นใบหน้าหลวงปู่คมๆเข้มๆนะครับใบหน้าเหมือนมากแววตาผิวสัมผัส เหมือนหลวงปู่มากๆนะครับซุ้มลายกระหนกต่างๆ ตรงนี้เป็นเนื้อ ทองทิพย์ลายธงชาตินะครับสวยๆอีก1เส้นนะครับ ราคาพิเศษไปเลยครับ750บาทนะใครรับแอดไลน์มานะครับ0987815862นะครับลายธงชาติสวยๆวันนี้มองหาเลสสักเส้นหนึ่งราคาที่ไม่ต้องแพงนะครับราคาเบาๆที่เรา สามารถที่จะ หามาบูชากันได้วันนี้แนะนำครับรุ่นนี้เจ้าพระยามหาเศรษฐีนะครับ